สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง ผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่ง ฝรั่งรวยทุกคนหรือไม่ อันนี้เป็นคำตอบนะคะ ไม่ทุกคน บางคนก็ ผู้ชายบางคนก็มีฐานะ บางคนก็ไม่ได้มีฐานะเท่าไหร่ บางคนก็ทำงานดี แต่บางคนก็ทำงานรายได้ธรรมดา ค่าแรงขั้นต่ำธรรมดา แต่อาศัยที่ว่าเป็นคนประหยัด คือใช้จ่ายอย่างประหยัด คนที่นี่เขาก็ประหยัดนะคะ ฉะนั้นผู้หญิงไทยทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ก็คนไทยก็จะมองว่าได้ผัวรวยทุกคน แต่จริงๆไม่ใช่ พอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จริงๆ บางคนก็ต้องลำบากลำบนเหมือนกันเนาะ ต้องทำงานทำการ ถ้าถามว่าลำบากมากไหม มันก็น้อยกว่าประเทศไทยเนาะ เพราะว่าอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนประเทศไทย แต่การทำงานที่นี่ก็รายได้มันก็จะเยอะกว่า ถามว่าบางคนบอกว่าสามีฉันรวย รวยมาก ซึ่งจริงๆแล้วถ้าฝรั่งจริงๆเขาจะไม่คุยกันเรื่องแบบนี้ การคุยกันที่ได้ฝรั่งรวย ตามที่เขาคุยกันมันอาจจะเป็น สำหรับคนไทยด้วยกันมันอาจจะเป็นเรื่องโกหกที่เมคขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นมองเราว่าดูดี ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ บางครั้งก็อยู่ที่นี่ก็ทำงานเกือบตายเหมือนกัน คือไม่ได้หยุดพักผ่อนเหมือนกัน แต่ว่าพอไปประเทศไทยก็ได้ใช้เงินแบบสำหรับการไป holiday ก็ใช้เงินเต็มที่ลูกหลานญาติพี่น้องอะไรเงี้ย คือใช้เงินเต็มที่ทำให้คนไทยทั้งหลายมองว่าผู้หญิงไทยที่นี่ ที่แต่งงานกับฝรั่งที่นี่คือได้ฝรั่งรวย แต่จริงๆแล้วมันไม่ทุกคน บางคนที่ก็โชคดีที่เขามีนะคะ ที่เขามีแบบว่าได้ฝรั่งรวยจริงๆ มีฐานะจริงๆ มีเงินจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ทุกคนไป อย่างเราขอยกตัวอย่างตัวเราเอง ตัวเราเองนี่สามีก็เกษียณแล้ว ถามว่ารายได้เยอะไหม เขามีเกษียณเยอะไหม ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ก็รายได้เกษียณของเขาก็จะประมาณหนึ่ง ที่สามารถอยู่ได้ใช้จ่ายได้ในครอบครัวโดยที่เราไม่ต้องช่วยค่าใช้จ่ายใดๆ ในครอบครัวเนาะ สมัยก่อนเราช่วยอยู่นะ สมัยก่อนเราช่วยอยู่ เราต้องช่วยเขาเดือนละ200 ยูโรสำหรับจ่ายค่ารายจ่ายในบ้าน ถ้าช่วยได้ แต่ช่วงนี้คือมันเป็นช่วงที่มีโควิด มีอะไรอย่างนี้ รายได้ของเราก็น้อยลดน้อยลง เราก็ไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วสามีเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ว่าได้มีเงินเกษียณน้อยจนเกินไป เพราะการกินอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้กินอยู่ สามีก็ไม่ได้เป็นคนที่กินอยู่อย่างประหยัดสักเท่าไหร่ ก็คือ ก็ แกชอบทำอาหารให้เราเอาไปกินที่ทำงานประจำซึ่งเอาไปนี่ก็คือเอาทำไปเผื่อแบบ เพื่อนร่วมงานด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่กินเพื่อนร่วมงานไม่กินก็สามารถเอาไป ฝากสามีที่บ้านได้เพราะมันเป็นอาหารเยอรมันแบบ ของแท้จากเยอรมันอย่างเงี้ยคนไทยเราก็จะกินอาหารไทยเนาะ ครอบครัวเราเอาครอบครัวเราก่อนครอบครัวเรานี่คือฐานะในระดับที่ปกติ คือถามว่าจนไหม ก็ไม่ถึงขั้น รวยไหมก็ไม่ถึงขั้น ปานกลางมันก็นะปิ่มๆประมาณนั้นแต่ถามว่าเรามีเงินกลับประเทศไทยทุกปีไหมเราไม่มีจ้ะเราจะให้กลับประเทศไทยปีละ2 ปี 1 ครั้ง2 ปี 1 ครั้งนี่ก็คือว่าสามีจะเป็นคนวางแผนการเก็บเงินคือเงินของเขาทุกเดือนเขาจะเก็บไว้ สำหรับบัญชีหนึ่งสำหรับที่ว่าเราจะต้องไปเที่ยวกันไปอะไรกันอย่างนี้ แล้วก็สำหรับตั๋วเครื่องบินสำหรับค่าโรงแรมค่าอะไรค่าที่เราไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวเขาจะใช้เงินเต็มที่ฉะนั้นเขาจะรู้แล้วเขาจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่เขาก็จะประหยัดตรงนี้ ส่วนเรา เราทำงานได้เราก็ คือ ก็ไม่ได้ช่วยสามีอะไรนักหนาเนาะ แกก็ชอบซื้อของให้กินอะไรกินเพราะว่าแกเกษียณแล้ว แต่เรายังคงทำงานอยู่เราก็ไปทำงานตั้งแต่เช้าฝ่าเราจะกลับก็ถึงบ้านก็ประมาณเกือบ 3 ทุ่มนะ ประมาณ 6 โมงเช้า6 โมงฝ่าก็ออกจากบ้านแล้ว แต่สำหรับคนที่คุยว่าที่เขาบอกว่าเขามีสามีรวย บางคนเขารวยจริงๆรวยจริงๆบางคนบอกว่าสามีรวยมากเลยตื่นมาก็ วันเกิดสามีก็เอาเงินมากองให้แล้วเป็นของขวัญวันเกิด10,000 ยูโรอะไรประมาณนี้อันนี้ก็มี เขาเล่านะแต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเราไม่รู้แต่บางคนก็เล่าว่าผัวรวย แต่ก็ทำงานไม่ต่างจากเรา ซึ่งถ้าผัวรวยจริง เขาจะทำงานเยอะเหมือนเราได้ยังไงในเมื่อเราอะ ผัวเราไม่ได้รวยที่เราทำแบบนี้ แต่คนอื่นอะผัวรวยมาก แต่ก็ทำงานแบบเราฉะนั้นคำพูดคนไทยที่นี่ที่บอกว่าสามีฉันรวยสามีฉันรวยเราไม่สามารถเชื่อได้หมดทุกคนนะคะ บางคนเขาก็แค่เมคขึ้นมาให้เขาแลดูดีดูเลิศดูเหนือฟ้าใครเท่านั้นซึ่งเรื่องจริงแล้วมันไม่ใช่ทุกคน บางคนฐานะดี สามีมีรถหรู ไปทำงานที่ดีๆบอกว่าสามีเงินเดือน เป็นหมื่นยูโรซึ่งจริงๆแล้ว เป็นหมอเนาะระดับหมอก็ยังไม่ถึงเนาะ ฉะนั้นเราจะฟังคนไทยจากที่นี่คุยกันเองไม่ได้ว่า เงินเดือนระดับไหนเราสามารถไปหาข้อมูลจาก Google ได้ว่าคนเยอรมันรายได้ปานกลางประมาณไหนรายได้ขั้นต่ำประมาณไหนและ ทำงานเงินเดือนสูงสุดประมาณไหนเราสามารถที่จะไปดูได้ใน Google นะคะว่าไปหาเอาข้อมูลมันจะมีข้อมูลเพราะว่าแต่ละคนที่นี่ อย่าโทรถามคนไทยด้วยกันเพราะว่า แล้วก็อย่าฟังคนไทยด้วยกันเพราะว่าบางคนน่ะ เขาไม่ได้รู้ข้อมูลจริงแต่เขาก็จะพูดของเขาเรื่อยเปื่อยไปตามภาษาบางคนก็รวยมาก บางคนก็ ไม่ได้คุยรวยอะไรแต่บางคนก็เขาก็จะแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะต่างพ่อต่างแม่มาอยู่ที่นี่เนาะ ฉะนั้นการที่เราจะค้นหาว่าสามีเรารวยจริงหรือไม่ เราจะรู้จริงๆก็ต่อเมื่อเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อยู่กับเขา ดูการใช้จ่ายการกินการทำงานของเขา แล้วเราก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะค่อยๆรู้ไปว่า เราจะ ผัวเรานี่รวยจริงไหมแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราควรจะทำงานมากน้อยเพียงใด รายได้ที่เราจะทำงานได้เนี่ยเราจะต้องเข้ามาช่วยในครอบครัวหรือไม่อันนี้เราต้องมาศึกษาดูเอาที่นี่ว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าบางคน พอทำงานได้ก็ต้องเอามาช่วยที่นี่แต่บางคนมาช่วยในครอบครัวแต่บางคนก็ไม่ต้องนะคะบางคนก็ไม่ต้อง แล้วแต่ละคน ชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อันนี้อยู่คนไทยที่นี่บางคนก็สามีมีบ้านมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการที่มีบ้านก็ไม่ใช่ว่าเป็นฝรั่งรวยทุกคนบางคนเขามีบ้านแต่เขาว่าบ้านเขาก็ต้องผ่อนกับธนาคาร มันก็ประมาณเหมือนค่าเช่าอะไรประมาณนี้ มันก็ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าถามว่า มีบ้านกับเช่าบ้าน อย่างไหนดีกว่ามันมีข้อแตกต่างกัน แต่ละอย่างบางคนเป็นฝรั่งมีสตางค์แต่เขาก็ไม่เช่าบ้านไม่ซื้อบ้านนะ ไม่เช่าบ้านเพราะไม่อยากเป็นภาระแต่สำหรับบางคนที่ ไม่มีฐานะ บางคนไม่มีฐานะนะฐานะเขาก็ระดับปานกลางเขาก็ไม่มีบ้านไม่มีอะไรก็เช่าบ้านอยู่แล้วก็อย่างสมมุติว่าเขามีเงินเดือนสัก 1,500 หักค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้ว500ตีว่าห้องเล็กๆสำหรับอยู่คนเดียวเนาะ แบบอย่างถูกแล้วนี่อย่างถูกที่สุดแล้ว500 รวมหมดแล้ว500ถ้าเป็นเช่นนั้นปุ๊บก็ประมาณว่า เหลืออีก1,000เนี่ยเขาก็จะหักเป็นค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอะไร คือคนที่นี่ก็จะออกแนวรู้จักเก็บ แต่บางคน เขาก็มีเท่าไหร่เขาใช้เท่านั้น เขาไม่สนใจที่ว่าจะต้องเก็บจะต้องอะไร เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่การกินการอะไรเนี่ยก็มันก็แล้วแต่ละคนบางคนก็ต้องกินดีอยู่ดี แต่บางคนก็ไม่จำเป็น บางคนก็แค่ขนมปังเขาก็ขนมปังใส่ ซาลามี่ใส่ชิงเก้นทาเนยทาแยมอะไรคือเขาก็อยู่ได้เขาก็กินได้ทั้งวัน เหมือนเรากินข้าวคลุกน้ำพริกคลุกน้ำปลาทอดไข่อะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็สามารถอยู่ของเขาได้ทั้งวัน แต่นี้การที่จะดูว่าเขารวยหรือจน เราต้องสัมผัสด้วยตัวเอง ถึงจะรู้เราจะไปฟังคนนั้นพูดคนนี้พูดบางคนนะดูท่าทางท่าทางนะท่าทางรวย มีบ้านมีช่อง แต่เขาก็มีหนี้มีสินเยอะแยะเหมือนกัน ซึ่งหนี้สินเขาอาจจะมากกว่า คนที่เช่าบ้านอยู่ ซึ่งจะไปบอกว่าคนที่มีบ้านคือคนรวยไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคน ฉะนั้นสรุปงานนี้ก็คือถ้าเราจะรู้ว่าฝรั่งคนไหนรวยหรือจน เราต้องสัมผัสด้วยตัวเอง เราอย่าไป ฟังคนอื่น และฝรั่งที่นี่เราบอกได้เลยว่าไม่รวยทุกคน ไม่ได้มีฐานะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ